ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถเรียกว่ากลับบ้านแล้วแม่เป็นห่วง <laughs> หลังจากที่เรามาพักมาเที่ยวที่ช็อกโกแลตวิวแป๊บหนึ่งอะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ เพราะว่ารีบกลับก่อนกลัวรถจะติดนะคะ เพราะว่าถ้ารถติดนี่เดี๋ยวสมรรถนะของจากัวนี่ คือพูดง่ายๆว่าถ้าขับรถแพงหรือรถราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่อะถ้ารถติดอะมันก็ไปไม่ได้อยู่ดี
<laughs> ครับ
ต่อให้คุณจะขับรถเป็นยี่สิบสามสิบล้าน แต่ถ้ามันติด มันก็ติดข้างๆกันอยู่ดีใช่
มันก็ติดเหมือนกันหมด
ดังนั้นเห็นผมจะเห็นสังเกตหลายๆคนแล้วค่ะ คนที่ขับรถซุปเปอร์คาร์หรือรถสปอร์ตแพงๆอย่างเงี้ยเขาต้องออกก่อนเวลาเสมอ ถามว่าหลายคนเขาก็จะตอบว่า เป็นเพราะว่าเดี๋ยวรถมันติดไง <laughs> ก็เลยรีบๆรีบๆไปก่อนอมของพี่ทอมเป็นอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ก็เราต้องเลือกเวลา
ค่ะ
แต่ส่วนมากไอ้จากัวจะออกเนี่ยส่วนมากจะออกกลางคืน
ทำไมอะคะ
เพราะรถพวกนี้เสน่ห์มันอยู่กลางคืน
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงครับ
ทำไมอะคะ
กลางวันน้องน้องหนามเตยจะสังเกตไม่มันจะไม่เห็นรถพวกนี้หรอก
อ่าแต่กลางกลางคืนหนูก็ไม่ค่อยเห็น
แต่กลางคืนเนี่ย กลางคืนเนี่ยหนูต้องไปในที่ที่ที่มันเขา
ถ้าเป็นกลางคืนต้องเป็นสถานที่เที่ยวหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วจะเห็นรถพวกนี้เยอะมาก
อื
เขาเขาจะออกกลางคืน
ม อ๋
เขาไป <laughs> จะเป็น
อ ไปเที่ยวกลางคืนกัน
ก็จะเป็นอีกอะอีก
เออแต่น้ำเตยเคยเห็นอยู่ตามเอกมัยจะเยอะ
ครับ รถกลางวันเนี่ยเขาจะใช้รถธรรมดานะ
ตามหน้าร้าน อ๋อทำไมอะคะ
รถแบบ เออก็มันเป็นมุมมองอีกอย่างหนึ่งของของคนมีสตังค์เขาอ่ะเขาคิดกัน
อื
แต่พี่ก็มองมาหลายครั้งแล้วพี่ก็เห็นอย่างนั้น
ม อืม
แต่เราก็ไม่ได้เลียนแบบเขานั้นเราก็ออกกลางคืนเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับ
นี่แต่เพื่อนผมเลยบางคนที่ขับ Lamborghini นี่มันนะขับเฉพาะรถแบบเนี้ยเอาไว้ออกงาน
ใช่
ปกติขับกระบะ
ใช่
ผมก็เฮ้ยปกติขับกระบะอ๋อเออใช่ปกติขับกระบะ
กลางกลางวันเนี่ย น้องน้ำเตยจะจะจะไม่ค่อยเห็นรถดีๆรถแพงๆหรูๆอ่า
อืม ยกเว้นย่านสาทรค่ะ <laughs> ย่านสาทรนี่เห็นเออรถแพงๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่
อ่าสีลมสาทรนั้นจะเยอะ
เนี่ยค่ะจะเป็นรถผู้บริหารอันนี้ก็ผู้บริหารเหมือนกัน
จะเยอะ ครับ
นี่ กลับมาถึงเรื่องการทำธุรกิจกันค่ะพี่พี่ทอมเห็นพี่ทอมบอกว่าเคยผ่านยุค สี่สิบ
อ่า
ก็คือยุคที่เป็นฟองสบู่แตก
ฟองสบู่ ครับ
ช่วงนั้นนี่ที่เราแย่นี่เราเรา
ก็
แย่ยังไงอะคะ
ก็ทุกคนโดนหมดนะครับ เพราะเราไม่มีใครเตรียมตัวมาก่อนไม่รู้มาก่อน
อื
ใช่ไหมฮะ
มค่ะ
ก็เจ็บเล็กเจ็บน้อยกันมาแต่ละคน
แต่เราก็ผ่านพ้นมาได้
เจ็บมากเออแล้วแต่คนนะ
อย่างการทำธุรกิจอะค่ะพี่ทอมเวลาที่เราเจ็บหนักที่สุดนี่ คือหนำเตยอยากรู้ว่าคนที่เขามีกำลังใจลุกขึ้นสู้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาสู้ยังไงอะคะ
แต่พี่ไม่รู้นะคนอื่นพี่ไม่รู้แต่พี่
ค่ะเอาสำหรับตัวพี่ทอมเองอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็สู้มาตลอดนะ
อืม คือเราบอกใจตัวเองก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะว่าต้องสู้
ใช่ ใช่
ค่ะ สู้ของเรานี่คือเราสู้ในลักษณะไหนคะคือขยันมากขึ้น
ใช่รอบคอบมากขึ้น
อืม
ก็เป็นอะไรที่ดีนะที่เป็นเป็นเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นถ้าถ้าไม่เกิดเลยเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเออเราจะไม่รู้เรื่องเลยว่าถ้าเราโดนขึ้นไปอย่างเงี้ย
ค่ะ เราอาจจะไม่แกร่ง อืม ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมบางคนรับรับรับไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายตั้งเยอะเลย
อืม
ยุคนั้นน่ะ
อ๋อ
ฆ่าตัวตายหนีหนี้กัน
อ
มีบ้างไม่มีบ้างไม่จ่ายบ้างไม่หนีบ้างอะไรบ้างแล้วแต่แต่ละคนที่โดนมา
ื ม ค่ะ อืม
นะครับ แต่พี่ก็สู้มาตลอด เราก็สู้สู้กันมาด้วย ด้วยด้วย ของเราเองอะนะ
ค่ะ
เราไม่ได้ไป ยืมใครมา
อืมถ้าสมมติว่าอยากหนำจะอยากให้พี่ทอมให้กำลังใจคุณผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาอยู่
อ่า
อย่างพี่ทอมอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่มีประสบการณ์และผ่านมาละ
ครับ
จะบอกคุณผู้ชมว่าไงบ้างอะคะ
ก็ทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงนะครับบางที
ค่ะ
ธุรกิจเนี่ยอยู่ที่เราอะ ตั้งใจแค่ไหน
อืม ค่ะ
ซื่อสัตย์แค่ไหน
ค่ะ
นั่นแหละครับ ความซื่อสัตย์เป็นอะไรที่แน่นอนที่สุด
เราจะผ่านมาได้
ครับ
คือไม่ว่าคุณจะล้มมากี่ครั้งก็แล้วแต่
ใช่
ขอให้คุณลุกขึ้นมาเถอะ
แล้วก็รัก กับงานที่เราได้ทำมา
ค่ะเพราะถ้าเราทำงานที่เราไม่รักเราจะไม่สนุก
เออ เออไม่รักแล้วไปฝืนแล้วไปทำไงนะ
อื ม
ไปแนะนำตามเพื่อนตามฝูงตามอะไรเงี้ยบอกเอ้ยทำนี่ดีกว่าทำนั่นดีกว่าถ้าเราไม่รู้
ถ้าเราไม่ถนัดมันก็ไม่ work
เออไม่ถนัด
แต่อย่างพี่ทอมนี่งานที่ทำมาตลอดคืองานที่ถนัด
ใช่เราต้องเราต้องชอบก่อน
ตั้งแต่ขายสุรา
เราต้องชอบก่อน
เล่นหุ้น
ฮะ
แล้วก็จนมาถึงมาเปิดร้าน
ครับแกลเลอรี่
อืมสามอย่างนี้ชอบอะไรมากที่สุดคะ
สามอย่างนี้ก็จริงๆชอบหมด
ชอบทุกอย่างตอนนี้ก็ยังควบคู่อยู่สามอย่างนี้เลยเหรอะคะ
เพราะมันมันมัน มันคือวนเวียนอยู่ในชีวิตเราอะทุกวันนี้
อ๋อ
ชีวิตเราประจำวันเราเลย
ค่ะอย่างถามหลักการเล่นหุ้นนิดนึงดีกว่าค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงอาจจะเล่นหุ้นบ้าง
ครับ
เทคนิคการเล่นหุ้นของพี่ทอมเล่นยังไงคะให้ได้
ก็เล่นหุ้นก็ก็เล่นตัว ตัวที่มันมีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร คนที่เขาเล่นเยอะๆน่ะมันปลอดภัยดี
เอาจริงเหรอคะ
จริง มันไม่
คือใครใครซื้อเราก็ซื้อตาม
เออมันไม่หวือหวาเราเราไม่ใช่ว่า เรานักเล่นแบบรายวันเนี่ยเราเราเล่นยาว
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
พี่ทอมเล่นหุ้นมากี่ปีแล้วอะคะ
นานแล้วครับหลายปี
อืมแต่คือส่วนใหญ่นี่คือ ได้ได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้คะ
ก็ได้ครับส่วนมาก
อ๋อส่วนมากจะได้อ
จ้ะ แต่เราก็เล่นแบบ
ืม
play safe อะนะ
ค่ะ
ไม่บุ่มบาม
คือค่อยๆซื้ออย่างเงี้ยเหรอคะเพราะหนุ่มเตยไม่เคยเล่นหุ้นหนุ่มเตย
ครับครับ ครับเพราะเพราะของทุกอย่างการพนันอะไรทุกอย่างมันต้องมีได้มีเสียหมด
อ
เขาก็เขาก็เตือนไว้ว่า
ืม
มีได้มีเสียเออการลงทุนมีความเสี่ยงนะอะไรอย่างเงี้ยื
การลงทุนมีความเสี่ยงอืม อ ม
ฉะนั้นเราก็ต้อง safety พอสมควร
แต่คือของพี่ทอมนี่คือใช้ทฤษฎีซื้อตามคนอื่นไว้ก่อน
อ่า
เพราะถ้าเจ็บมันจะเจ็บน้อยกว่าล่ะคะ
อ่า
อ๋อ
เราอย่าไปคิดเองว่าโอ้โหตัวนี้จะขึ้นตัวนั้นจะลงเราไม่มีใครรู้หรอก
อืมอืมอืมนั่นคือตามๆกันไปมันจะดีถ้าเสียก็มีเพื่อนเยอะ
ถูกไหมครับ ใช่
ถ้าได้ก็โอ้ยเพื่อนได้เพียบเลยอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ เล่นหุ้นตัวใหญ่ๆอะจะจะจะ
ค่ะ
safety กว่าเพื่อน
อืม
แต่บางคนเขามีตังค์น้อยเขาก็เล่นไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
น้ำเตยเคยน้ำเตยมีหุ้นนะพี่ทอม
จ้ะ
น้ำเตยซื้อเอ็นพาร์
ครับ
หนึ่งสตางค์หรือสองสตางค์เนี่ยฝากพ่อซื้อ
นั่นแหละ นั่นแหละ ครับ
แต่ก็ซื้อก็ทุกวันนี้ยังเล่นไม่เป็นเลย
เออก็นั่นแหละ
ให้พ่อเล่นให้ สงสัยคงจะได้ไปเยอะ
ครับ
อ๋อ ถามนิดนึงค่ะอย่างตอนนี้รถติดอยู่ พี่ทอมมีวิธีการแก้เครียดยังไงเวลาที่รถติดอะคะ
ฟังเพลง
ฟังเพลง
อืม
แค่นั้น
จ้ะ
คือแค่นี้เราก็โอเคแล้ว
จ้ะ
ต่อให้รถจะติดขนาดไหน
เพราะเพราะเพราะกรุงเทพเนี่ยหนีรถติดไม่พ้น
อ่าใช่ถ้าคุณคิดจะอยู่กรุงเทพ
เออคุณต้องคุณต้องทำใจเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้ดี
คุณต้องทำใจกับเรื่องรถติด
เตรียมตัวของเราให้ดีในรถเราต้องดี
อืม ค่ะ
รถเราไม่ดีแอร์ไม่เย็นก็เจ๊งเลย
อ่า
อันนี้รถเราดีแอร์เย็นเพลงเพราะ
ค่ะ
เราก็มีความสุข
อืม
นี่คือ กลเม็ดเล็กๆน้อย
ค่ะ ก็ถือว่านี่คือความสุขของของผู้ชายที่ชื่อทอมแล้ว
ๆจ้ะ
อืมเพราะอย่างบางคนเออแต่ลำเตยก็เป็นคนที่ปกติขับรถแล้วใจเย็นไหมคะ
ใจเย็นครับ พี่ขับไม่เคยชนเลยรถตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
โอ้โห นิดนิดกันหน่อยก็ไม่เคย
ไม่มีไม่มี
สุดยอด
ประวัติไม่เคยมี
ก่อนขับรถจะต้องมี
ใบขับขี่นี่ไม่ตำรวจไม่เคยเห็นเนี่ย
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยชูให้ตำรวจดูเพราะไม่เราไม่มีเรื่องไง
อ๋อ
ถูกไหม
เฮ้ยหนมเตยก็ไม่เคยมีเรื่อง อ๋อแต่หนมเตยผ่าไฟแดง
<laughs> ของพี่มีใบขับขี่ตลอดชีพเนี่ย
อ๋
เก็บจนเก่าจนแก่ก็อย่างเงี้ย
อ อืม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 โหดีค่ะ
ซึ่งเรามีตั้งแต่เราขับรถตั้งแต่ยี่สิบอายุยี่สิบกว่า
ค่ะ
ยุยุยุคยุค
ตอนนี้เพิ่งสามสิบเท่านั้นเอง
เอ่อ อายุไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงตอนอายุเรายี่สิบกว่านี่นะ
<laughs> ค่ะ
สามสิบกว่าปีที่แล้วนี่นะ
ค่ะ
ที่ขับไอ้ เอ่อเปอร์โยป้ายแดงนะ
โอ้โหค่ะ
ตอนตอนนั้นน่ะนะยุคนั้นห้าห้าศูนย์ห้านี่ ดังมาก
อืม
เป็นอะไรเขาเรียกรุ่นเลมอนเวลรุ่นอาภัสรา
ค่ะ
พอซื้อรถคันคันไอ้เปอร์เปอร์เปอร์โยห้าศูนย์ห้าเนี่ยเขาจะแจกนาฬิการุ่นเลมอนเวล ซึ่งเป็นรุ่นของอภัสราหงสกุล
อืม อ๋อ
นางสาวไทยจักรวาล
ค่ะ นางงามจักรวาลค่ะ
เออนางงามจักรวาล รุ่นนั้นเลยพี่ขับ
โอ้โห
ซึ่งโอ้โหตอนนั้นฮือฮากันอย่างไม่มีใครมีหรอก
นี่แสดงว่าพี่ทอมเป็นคนที่ชอบขับรถ
หายาก จ้า
หายาก
จ้า แล้วเราเล่นรถยุโรปมาตั้งแต่แรก
อืม ทำไมถึงเลือกเล่นรถยุโรปมาตลอดนะคะเพราะว่าแข็ง
ก็สมรรถนะเขาดีกว่า
อ๋อ
ดีกว่า